เด้อเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เดะยาย
ได้
ยาย
ได้แม่นซุงวด
แม่นซุงวด
โอ
โอ
ของยายน่ะ
้
คันยายมายาย้เลาได้แม่นซุงวด
อยากพ้อคุณยายเดะบาดนี้
แม่นซุงวด
แม่นซุงวดยายมานอนถ้าเลา
มื้อ
โอ
ฝันน่ะ
้
เออ
แม่นซุงวดของยายน่ะ
มื้อนี้คุณยายนอนแล้ว
มื้องวดนี้คุณยายนอน คุณยายปวดขาคุณยายล้มเพิ่นเจ็ดสิบ
โอ้ เพิ่นล้ม
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับ วันนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทนะครับ ผมหน้าวัดป่าดงหนองตาลนะครับ เป็นของเจสุนะครับผมคือยังไงอะเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์กันก็เลยได้มานะครับเนาะได้ยินมาว่าได้โชคได้ลาภบ่อยนะฮะอุ้ยจนได้สร้างรีสอร์ทนะฮะให้คนมาทำบุญนะครับผมก็คือได้ทั้งโชคได้ทั้ง อ่าการงานนะครับไม่ใช่จะได้โชคอย่างเดียวนะครับ ผมการงานการเงินเนี่ยได้หมดเลยนะฮะครับวันนี้เราก็ได้เดินทางมามาขอแนวทางจากเจ๊ด้วยนะครับ ผมนู่นนี่นะครับ ผมใครอยากมาพักผ่อนนะใครอยากมาทำบุญนะครับ ผมที่วัดป่าดงหนองตาลนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ ผมมีที่พักให้ด้วยนะฮะก็คือเรนโบว์เรนโบว์นะครับชื่อเรนโบว์รีสอร์ทนี่แหละครับผมเอาใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจ ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอาบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่อ่ารีสอร์ทนะครับเนาะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับ สอบถามแนวทางของเจ๊กันครับว่างวดนี้เจ๊ได้ตัวไหนมาฝาก FC บ้างนะครับ ได้ยินมาว่าได้โชคได้ลาภกันเป็นประจำเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม
สวัสดีค่ะ
หวัดดี
หวัดดี
สวัสดี
ค่
เจ้
ครับ ส
ะ
สุเป็น
วัสดีเจ๊สุ
หวัดดีค่ะ
ทางการจ้า
หวัดดีค่ะ
โอ๊ย มื้อนี้พา FC มาหา
เออ
เป็นยังไงพี่สุ คือ คือได้มา อั่น ตั้งรีสอร์ทอยู่หน้าวัดดงหนองตาลค่ะ
โอ๊ย บุญ บุญสัมพันธ์ บุญจองมา
บุญจองมา
บุญเพิ่นดึงจองมา
อืม
แต่กี้พี่สุอยู่ไสจ้า
อยู่บ้านด่านเจริญพู้น ทางไปอำเภอเพ็ญ
ทางไปอำเภอเพ็ญพู้นน่ะ
แม่นก็ยี่สิบกิโล
โอ
ขับรถเที่ยวไปเที่ยวมายี่สิบโล
้ ยี่สิบโล
แม่น
บาดนี้
ก่อน
เป็นบุญได้มาอยู่นี่บ่จ้า ที่แรกคือได้มาอยู่นี่
แม่น มาทำบุญกับเพิ่น อยู่หน้าวัด
วัดป่าดงหนองตาล
แม่นค่ะ เพราะว่ามันอยู่ตั้งหน้าวัดเดะ
โอ้
แต่ก่อนน่ะ
ค่ะ
เราก็มาบุญ มาทำบุญนำเพิ่นนี่แหละ มาทำบุญสร้างนั่นสร้างนี่นำเพิ่น
ครับ
ช่วยเพิ่นทำบุญ
ครับ
หน้าวัดเพิ่นยังบ่ดังดอกแต่ก่อนน่ะ เพิ่นยังเป็นป่าอยู่
ยังเป็นป่าอยู่เลยเนาะ
แต่ก่อนน่ะขางเป็นตาย้านบ่มีคนอยากมาดอกแถวนี้
ใช่ครับมีแต่ป่า
มันเป็นป่า
อืม เป็น
มี
แม่น
ตาย้านเดะแต่กี้เนาะ
กำแพงนี่ยังไอ้นี่อยู่เลยเนาะอืม
แม่นค่ะ เป็นป่า บัดนี้ก็บุญบวชนำ บวชชี
โอ้ปิด
อธิษฐานจิตเอา
อ๋อ
หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นนี่ หาปู่เพิ่นอยู่
ครับ
มาบวชชีอยู่นี่
นี่ล่ะ แม่น บวชชีอยู่วัดป่าดงหนองตาลนี่
อืม
อยู่ห้าเดือน
เป็นจั่งใด
อธิษฐาน
เพิ่นบ่มาเข้าฝันแหน่บ่ค่ะ มัน
ฝัน เทิงดึงจ่องมาหั้นล่ะไป
เออ
คันว่าก็ดาย
อืม
เทิงอันนั้นก็ดึงจ่องให้เรามา แต่ก่อนนี่ โอ๊ย ชวนบ่อยากมาเดะ
จ้า
ครับ
สามีก็บ่อยากมา
เออ
อืม
อืม
มันอยู่ในป่าหลาย
ว่าอยู่ในป่าอยู่รกบ่เป็นตาอยู่มันเป็นตาย้าน
ครับ
มันคือป่าดงดิบนี่
อืม
โอ้โฮ
ร กรกหลาย
ค่ะ
คือป่าดงดิบ ก็จักสิว่าฝันหรือเพิ่นบุญกรรมนำมาล่ะ
อืม
เพิ่นดึงต้าวๆเข้ามาโลดแหม
ค่ะ อื
อืม
ม ก็เลยได้มาเฮ็ดรีสอร์ทอยู่หน้าวัด
แม่น
เฮ็ดตั้งแต่บ่ทัน อั่น คนมาบ่ทันหลาย
แม่น
โอ้
เฮ็ด เฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
เป็นแต่ว่าอยู่นี่เขาก็พ้อของเก่าหลายเนาะค่ะ
ตั้งแต่ว่าเฮ็ดนั่น แม่นนี่คือถืออยู่ในมือนี่แหล้วนี่
แม่นหยังน้อค่ะนี่
อ้อ
โอ๊ย ยกให้เบิ่งแหน่ค่ะ
ถ้วยโบราณนี่ถ้วยโบราณนี่นี่นี่
พ้ออยู่ไสคะนี่
พ้ออยู่นี่ล่ะหลังบ้านนี่ล่ะนี่
โอ
อั่น แฟนเลาไปขุด
้
ครับ
จ้ะ
เลาไปขุดเอาอยู่หลังบ้าน บัดนี้เลาสิขุดเฮ็ดเอาวางท่อให้น้ำน่ะออก
อืม
ให้น้ำอาบน้ำเราหยังเรานี่แหละ
จ้ะ
เลาเลยไปขุดบัดนี้ขุดขึ้นมาจั่งใดบุเห็นมาชิ้นหนึ่งเนี่ย
อื
ก็ว่าแม่นหางกฐินอยู่คือกันเนาะ
ม เดี๋ยวเบิ่งเลขดูเจ้สุทางก้นมีบ่
ของเก่าเพิ่น ก็ว่ามันเห็นอยู่ล่ะเมื่อกี้แวบแวบขึ้นมาว่ามันยกขึ้นมานี่ล่ะ
อืม ตัวใดจ้า
เออ
ก็ว่ามันมีศูนย์ห้าแหล้วเมื่อกี้นี่ก็
05
05
แม่นก็เห็นศูนย์ห้าถือมาเดะ
โอ้
แต่มื้อได้มาก็บ่เบิ่งจักเทื่อ
จ้ะ โอ้บัดนี้เอฟ
อืม
เออ
อั่น คนที่มานอนอยู่รีสอร์ทนี่ฝันบ่
ฝัน
ฝันได้เลขได้เบอร์บ่
ฝันดี
เออ
โอ
ฝันดีฝันได้
้
แต่เราบ่ พี่สิบ่ซื้อดอก
เออ มีแต่เขาซื้อ
มีแต่เพิ่นซื้อ ก็ถูกอยู่เดะล่ะ
โอ
ถูกตรงเป๊ะอยู่เดะ เพิ่นฝัน้ดีเดะ
โอ
ผู้เพิ่นตี้เก่งเก่งแฮ่งเพิ่นเอาเป็นนี่ เขาบอกเว้าถูกทุกตัวเดะ งวดที่ว่ามีแปด งวดก่อน งวดที่แล้วหั้นน่ะก่อนหน้านู้นน่ะยายเลามานอนฝัน
อือ ๆ จ้ะ
เลาก็บอกว่าอิหยังมีห้าแปดบ่
อืม
ห้าแปดแหน่ เลาว่าห้าแปด หกแปดเลาก็เว้าไปละสี่แปดจั่งซี้นะ
อืม อืม
ก็แววแต่สี่แปด
อืม
อันนี้ซื้ออีหลีเดะนี่ อันนี้
อือ ๆ บัด มันออก
นำใส่แต่สี่แปด
อืม
มันออกตัวใดบัดนี้
ว่ามันห้าแปดนั่น
โอ
แปดห้าห้า
8558
้
แปดนั่นบ่
ครับอื
ลวกงวดหว่างใดนั่น
ม
ว่าแต่มานอนนี่สิฝันโลด
ฝัน ฝัน
คัน FC มานอนเอามานอนฝันเอาก็ได้เดะเนาะ
นอนฝันเอา
เพราะที่อยู่ติดวัดเลย
แม่นที่มันติดวัด บ่แม่นอันนั้น
โอ
รีส้ อร์ทมันติดวัดเลย บัดนี้หม้องนี้มันสิเป็นเมืองเก่าหั้นนะ
ครับโอ
สิขลังเลยล่ะ
มันสิเมือง้เก่ามันเมืองขลัง
จ้ะ
แต่ก่อนนี่เพิ่นก็สิมี อั่น ปู่ปะขาวอิหยังมานั่งสมาธิอยู่นำหมู่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็เว้าได้มันก็สิมีของโบราณขึ้นมาอิหยังเห็นของโบราณหั้นนะ
อื ม
โอ
ค่ะ
แต่ขุดลงไปนั่นก็สินี่แหละพ้อพวกไหพวกนี้
้
ค่ะ
บัดนี้
ครับ
บอกพิกัดรีสอร์ทแหน่จ้า
อยู่ อยู่อยู่ที่ไหนครับผม
อั่นอยู่ตรงข้ามวัดป่าดงหนองตาลเลย
ชื่อว่าจั่งใด
คือเรนโบว์รีสอร์ทหรือสุศรีเวียงตาล
จับ GPS มาได้บ่
จับที่จะหน้าวัดป่าดงหนองตาลเลย
ดงหนองตาล
โอ
นี่จังหวัดอะไรครับ
้
อุดรครับ
จังหวัดอุดรนะครับ
จังหวัดอุดร
ครับอุดร
คือวัดเนี่ยดังมาก
อยู่บ้านขมิ้น
อืม
บะวัดนี้ดังดัง
วัดป่าดงหนองตาล จับ GPS มาเลยใช่ไหมครับ?
แม่นครับ แม่นแม่นครับ
อ
ดังหลายวัดนี้ดังคัก
ืม
ดังฮอดเมืองนอก
ค่ะ
ครับ
ครับ เพิ่นขึ้น อั่น เทิงขึ้นใน อั่น ที่แหล่งให้กราบสักการะสายมูเนาะ
อืม
โอ
จ้ะ
้
อืม ขึ้นท็อปนำเพิ่นอยู่เดะ วัดเพิ่นก็ดาย
ครับ
อืม แต่อยู่หน้าบ้าน แต่ศักดิ์สิทธิ์
มาพัก
พื้นที่ตรงนี้มันเป็นเมืองเก่า
รีสอร์ทได้ หน้าวัดพอดีเนาะ
หน้าวัดจ้ะหน้าวัด
ผู้ใดมานอนก็ฝันได้โชคได้ลาภ
ฝัน ฝัน
โอ้น่ามานอนเหมือนกันนะ
เอาบ่ล่ะโอปอ
<laughs>
งู
มาลองนอนฝันเบิ่ง
เออ
เออ
ผู้ฝันน่ะ
มานอนลองฝันมันคือจั่งว่าเจ้สุฝันอยู่จ้ะ
อืมนอนฝัน ฝันแต่ตีผู้เราตีไปแล้วให้เพิ่นซื้อเพิ่นก็ถูกของเพิ่นละ
อือ เออจ้ะ
ผู้เพิ่นตีเป็นอันนี้ก็ถูกอยู่งวดหนึ่งฝันเห็น
อ๋อ
อืม
ไปตีอยู่ในวัด อั่นตอนที่ว่ามันออกอิหยังเกาะ
ครับ
อั่น สี่ สี่ สี่หนึ่งรึสี่หยังเกาะน้อ งวดนั้นน่ะมันออกน่ะ
ค่ะ
ครับ
สี่หนึ่งรึสี่สองรึตอนนั้นมันออก ออก ว่ามันสองเดือนที่แล้วเราฝันเนาะ
อ
ฝันอืยู่อันนั้นน่ะฝัน
ม
ฝันเห็น อั่น ฝันอยู่นี่ล่ะ ฝันเห็นพระ
ครับ ครับ
แต่เราก็เลยว่า เอ้า แล้วมีผู้หญิง ฝันเห็นผู้หญิงเราก็ว่ามีผู้หญิงอยู่ อั่น สองคน มันสิเป็นสี่สี่บ่รึสี่หนึ่งรึสี่สอง ทั้งพระทั้งชีว่าซั้น สี่เจ็ดบ่ว่าซั้น
อืม
อืม
แต่ไปบอก อั่น แม่อยู่ อั่น วัดใน ในวัด
ครับ
อีพ่อเพิ่นก็เว้าช่วยอยู่เดะล่ะงวดนั้นก็ดาย
จ้ะ
มันก็ออกอีหลีเดะ
อ้อ
ตอนนั้นน่ะออกอีหลี มันออก อั่น ว่าแม่นหวยออกสี่สี่นั่นล่ะ ผู้หญิงสองคนเรามาฝันน่ะว่าเห็นผู้หญิงสองคน
ครับ
ก็เลยถูกซ้ำ
ก็เลยถูก
อ
อืม
อั่น คนงานถูกืตั่ว คนงานเฮ็ด
ม
อั่น ก่อสร้างอยู่ในวัด
ส่วนส่วนมากจะบอกเขาใช่ไหมครับ?
อืม
บอกเขา เจ้าของตีบ่ค่อยเก่งบอกเพิ่นบอก
บอกเขา
ค่ะ
ว่า เอ้อคันผู้หญิงก็
ให้เขาไปตีเอา
เออ เราก็ว่าเออ
เออ
มันสิมีโตผู้หญิงก็เป็น อั่น สี่บ่ อั่น คันเราอันนี้เป็นเจ็ดบ่ เป็นอิหยังไปจั่งซี้นะ
โอ
ค่ะ
บอกแต่ว่าผู้
้
อั่น เพิ่นเอาเป็นเราก็บอกหลายหลายตัวนะ
จ้ะ
ครับ
เว้าเว้าลอยลอยไปผู้เพิ่นจับเพิ่นก็ถูกจั่ง
เขาเจ้าตีเอาอือ
อืม
ซี้นะ ยามเราฝันน่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าตีเก่ง
ครับ
อันนี้เราก็ <laughs> ตีบ่เก่งปานใดดอก แต่พอซื้ออยู่ซื้อคือกันหั้นล่ะ
อืม
แต่ว่าหาก อั่นเจ้าของเป็นคน
เออ
อั่น บ่ซื้อดู๋ แต่ผู้เพิ่
ครับ
งวด
นซื้อน่ะเพิ่นถูกดู๋
งวดนี้ฝันไปจ้ะ
งวดนี้ว่าแม่นฝันเมื่อคืน
ตามเอาความฝัน
ฝัน
จ้ะ
ว่าฝันเมื่อคืนนี้
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ล่ะก็เลยได้ไปวัดฝันว่า อั่น ได้ไปส่งพระอาจารย์ คือจั่งขึ้นรถไฟนี่
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ยามใดฝันเห็นพระอาจารย์เลขก็สิมีออกอายุเพิ่นเนาะ
ครับ
อืม
เจ้าของก็สิตีเป็นเจ็ดรึเป็นเก้าจั่งซี้นะ
อืมๆอะ
เห็นพระอาจารย์นี่
อายุเพิ่นเท่าใดจ๊ะ
อายุเพิ่นสิเข้าสี่สิบสาม
43 42ย่าง 43
แม่น สี่สิบ สี่สิบสองย่างสี่สิบสาม บัดนี้
อืม
ผู้ลูกชายเรา เราสิตีจั่งใด เพราะผู้ลูกชายเป็นผู้หิ้วของให้เพิ่นไปจั่งซี้นะ ลูกชายเราหั้นนะ
ค่ะ
ผู้ชายก็ นามชายก็เป็นหนึ่งบ่ อิหยังจั่งซี้ไปเดะ
อืม
เราก็ว่าจั่ง
อืม
ผู้ชาย
ซี้ ผู้ชายนี่
ผู้ชายก็เป็น 5 เป็น 6 ตั่ว
เออ เป็นห้าก็บ่แน่เดะ
อืม
อันนี้เราเห็นอยู่นี่ก็ว่าห้าเดะล่ะ
เนาะ 5เนาะ
ครับ
ห้าเดะล่ะนี่
พระก็เป็น เป็นหยัง เป็น 8 บ่ โอปอ
อือ
ไม่รู้แหละพระ
พระพุทธรูปเป็น 9 อ้าว FC ตีเด้อค่ะ
ครับ
เออ ก็ต้องตีเอาเพราะว่าก็ตีบ่เก่ง
เออถ้า
แต่ว่าก็ฝันเห็นแล้วก็
จ้ะ
อืม
ว่า ว่าเพิ่นสิเดินทางว่าซั้นเรา
อื
ครับ
ก็ได้ไปส่ง
ม
แต่เราน่ะบ่ได้นั่นดอก แต่ว่าสิเป็นลูกชายถือสัมภาระให้เพิ่นหั้นนะ
อื ม
คันฝันมานี่ของเพิ่นนี่ก็เคยออก ออกเดะ ออกดู๋พร้อม
อืม
คันเห็นเพิ่นน่ะ
มันสิออกตัวใดฮึ ส่วนมากที่เคยฝันจ้ะ
ส่วนมากน่ะก็นี่แหละ มันสิมีสี่มีห้าอยู่ประมาณนี้แหละ
มีสี่มีห้า
แม่น มีสี่มีห้าผู้ชาย
สี่สี่หยัง สี่หยัง พี่สุตีเบิ่งดู
หือ ก็คันบ่นั่นก็สามกับแปดมันก็ตัวเดียวกันเนาะ
เป็น จ้ะ
เออ สี่สาม สี่แปด หรือก็ห้าศูนย์ไปจั่งซี้แหล้ว
สี่สามสี่
สี่สาม
แต่
แปด
สี่แปด
ศูนย์นี่น่าสิบ่แม่นดอก
คันฝันเห็นพระแม่นบ่
เพราะว่าแม่น คันฝันเห็นพระก็ คัน
อืม
คันบ่แม่นก็สิ ตีไปประมาณน่ะ เราก็ลองไปเสี่ยงเบิ่ง เพราะว่านามสี่ก็ตัวเราเนาะ
อืม
เราฝันเห็นน่ะ
จ้ะ
ที่เราไปมีลูกชาย มีพระอาจารย์ ก็สิสี่ห้าไปซั้นแหล้ว
อืม
เออ แล้วพระอาจารย์ก็คันบ่นั่นก็สิเป็นห้า
อืม
เออ แต่อันอยู่นี่ก็เห็นเมื่อกี้นี่ก็ห้า ห้า ห้าศูนย์เด้อ
50 เนาะ หยังเนาะ
อื
อื
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่เป็น
ม
ม
เลขห้าศูนย์ แต่ห้าศูนย์เราก็บ่แน่เดะศูนย์กับหกนี่เราเบิ่ง
ฝันเห็นพระเคย
ครับ
บ่ชัดนี่
เคยฝันแล้วมันออกตัวใดเกาะจ้า
เคยฝันเห็นพระอาจารย์น่ะเลขมันสิมีเจ็ด
เจ็ด
เอ้า มีเจ็ดนะ เจ็ดกับห้า
อืม
พระเดะ
ครับ
แล้วบัดนี้เห็น อ่า ท่านนั้นก็สิออกอายุเลา ก่อนเลาสิย่างเนี่ย เลาสิสี่สิบ เลาสิสี่สิบสามไวไวนี่
อืม
สี่สิบสามไวไวนี่ล่ะ เลขมันก็บ่น่าสิเกินนั้นนะ
743 บ่
แม่น แต่เติมห้าไปนำก็ดีเดะ
ตัวใด 745
อืม
สาม
743 คือสิ 7 ไว้หน้าเลยแม่นบ่จ้า
แม่น
เจ็ดสี่สามเจ็ดสี่ห้า
อืม
สี่สาม
อืม
สี่ห้า
ครับ
เราก็
อืม บาดนี้
เราก็ลองเบิ่งหั้นล่ะ
ลองตีเบิ่งเนาะ
แม่น ก็ลองตีเบิ่ง
พิกัดอยู่ที่วัดป่าดงหนองตาลนะครับจับ GPS มาได้นะครับ
ใช่ครับ เข้าเข้าพิกัดวัดก็
อืม
เรนโบว์เรนโบว์รีสอร์ท
สิฮอด แม่นครับ ที่เขียน
เป็น
อืม
ป้ายวัด
รีสอร์ทเนาะ
มีมีมีรีสอร์ทเดียวนะครับที่อยู่
มีรีสอร์ทเดียว บ่มีรีสอร์ทใดเลยตรงข้ามหน้าวัดพระพุทธรูปใหญ่เลย
ดี อืมครับหรือว่าใครอยากมาทำบุญนะครับสามารถมาพักได้นะครับ
แม่น แม่นครับ
ราคาเป็นกันเองนะครับผมมีมี
ครับ ห้องแอร์
มีร้านอาหาร
มี
ค่ะ
ให้พร้อมอื
อาหารครับ มีอาหาร อา อาหารไทย
ม
อาหารตามสั่งมีกาแฟ
รีสอร์ทเพิ่น
ครับไม่ต้องกลัวอดเลย
มีอาหารเช้า แม่นครับมีส้มตำแซ่บแซ่บบ้านเรานี่ล่ะ
อืม
โอ้มาได้นะครับผม
ครับ
เรนโบว์รีสอร์ทหรือว่าเจ๊สุนะครับผม
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นความฝันของเจ๊สุนะครับ
แนวทางแนวทาง แต่ว่าถ้าผู้นอนมาอยากฝันดีก็มา
เออ
อันนี้ก็พิสูจน์อยู่
มานอนมานอนแล้วอั่น
อา
คนที่มานี่คือฝัน ฝันตลอดเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น เพิ่นจะฝันตลอด แม่มานอนนี่แต่ละเที่ยว
อืม
เพราะว่าแม่อยู่อีกบ้านหนึ่งเพิ่นก็จะฝันตลอด
เมื่อกี้ไง แม่ฝันน่ะ
ครับ
อืม
อืม
แม่แม่ฝันว่าเพิ่นเอาเงินให้สามร้อย
เนาะ
เออ งวดหนึ่งบางกี้แม่
งวดเมื่อกี้งวดก่อนบุญวัดน่ะ
อืม ค่ะ
เออ
ก็ถูกเป็นผู้หญิงเอาเงินมาให้
อืม
โอ
อืม
ผู้หญิงแก่เงินให้
อืม
ค่ะ
สาม้ร้อยแกก็ไปตีหวยถูกเลย
อืมแสดงว่าใครมานอนนี่ฝันนี่จะฝันดีเลยนะ
อืม ฝัน
งวดนี้เพิ่นฝันแล้วบ่
ครับเนาะ อืม
มานอนอยู่รี
สุศรีเวียงตาลจั่งซี้น่ะค่ะ
อืม ทรงลมแรงเด้อบัดนี้
สุศรีเวียงตาล เรนโบว์รีสอร์ท
อืม
ครับ
ค่ะ
โอ๊ย อยากเห็น
ตาม เพิ่นฝันแม่นตั่วเพิ่นมื้อ เออ งวดหนึ่งหั้นเพิ่นก็ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้
เออ ต
ครับ
ิ
เพิ่นว่าเอาเงินมาให้น่ะ
เอามาให้ไป เอามาให้ไปเฮ็ดบุญ
ให้เฮ็ดบุญว่าซั้น
อืม
เพิ่นว่า
สี่ สี่ร้อยบ่
สี่ร้อยหรือสามร้อย
หรือสามร้อยเพิ่นว่าเพิ่นได้แล้วสามร้อยน่ะ
เลขกับ
แต่ว่าเป็นผู้หญิงว่าซั้น
อืม
มันก็หวยออกคือกันนั่นน่ะ
เฒ่าใส่ชุด
โอ
ผู้เฒ่าใส่
้
อืม
ชุดขาวตั่วมาบอกมาฝันว่าซั้น
อื
ครับ
ม
เพิ่นว่าเป็นผู้หญิงมาบอกเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อยู่นี่น่ะ เลามายามใดเลาก็มาฝันดอกแม่อยู่บ้านนี่ล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าฝันแม่นทุกงวด
โอ
ยาย
้
อืม